ไหลไหล M12 ค่ะสั้นชายค่ะพี่ค่ะสั้นชายรวมผ้ามาทั้งหมด 11 ลูก ลูกละ 4,800 บาท ตอนนี้เหลือแต่ก้อนรีวิวแล้วจ้ะเหลือแต่ก้อนรีวิวแล้วแม่ ปกติกางเกงขาสั้นชายตอนนี้หนูเหลือแต่ลูกละ 13,000นะแม่ เหลือแต่ลูกละ 13,000งานญี่ปุ่น ตอนนี้แพนด้าเอาได้เอาเลย เพราะว่ามีทั้งเซิร์ฟ มีทั้งออกกำลังกาย มีทั้งแบบว่าแฟชั่นเนาะของผู้ชายสวยด้วยมันเป็น feel วัยรุ่นแม่ feel วัยรุ่นนะคะสามส่วนเนี่ยอุ้ยลายดงลายดอกเอาดีๆนะขายดีมากแม่ไม่ใช่แค่งานมือสองอย่างเดียวนะใครชอบลายดอกมือหนึ่งมีของอยู่นะลายดอกมือหนึ่งมือหนึ่งหนูส่งตัวละ15 บาทลูกค้า feel ผ้าล่มนะคะแต่ถ้าใครชอบ feel งานรวม feel งานรวมรุ่นนี้เอาไปเลยลูกค้านะคะปกติพี่ชายพี่สาวต้องไปเปิดงานเซิร์ฟในลูกญี่ปุ่นซึ่งแบบราคามันแรงรุนจริงๆตัวแพนด้านี่คือตีแตกเลยราคาอยู่ที่ 4,800 ก้อนรีวิววันนี้มีโปรฟรีค่าส่งให้นะคะลูกรีวิวมีฟรีค่าส่งให้เหลือแค่ลูกเดียวแล้ว M12 ลูกค้าจ๋าได้ประมาณเท่าไหร่ถ้า45กิโลพี่ตีไปเลยประมาณเกือบ200ตัว นะคะเกือบ200ตัวค่ะพี่เยอะมากนะคะแค่ได้แบบงานแฟชั่นอะงานแฟชั่นแฟชั่นอะน้องฟ้าอะ งานแฟชั่นแฟชั่นเซิร์ฟ
กางเกงสกูปปี้ดู
เฮ้ยใช่หรอลาย feel แบบสกูปปี้ดูเหมือนไอเนี้ยเหมือนสปอนบ๊อบก็เหมือน แฟชั่นแฟชั่นการ์ตูน ลูกค้ารหัส CF ก้อนรีวิวมา
CF ลูกนี้นะคะ L46 ค่ะ
L46 ค่ะส่วนใหญ่ยางดีด้วยเอวยางยืดเยอะงานแฟชั่นเยอะลูกค้าแล้วยางสวยยางดีผ้าใหม่ค่ะนะคะอาจจะมีทรงประมาณยาวประมาณแบบครึ่งแข้งผู้ชายนะ มีปนด้วยขอบคุณนะคะ มาเร็วไปเร็วมากแม่นะคะน้องจะพยายามแบบว่ารันงานที่ยังอยู่นะ <laughs> ที่ยังมีเหลือลูกรีวิวนะให้หมดให้หมดไวๆลูกค้าใครจะรีบมาเอาของมาได้ก่อน5 โมง 5 โมงครึ่งนะลูกค้าไม่เกินนี้นะคะเพราะว่าโกดังหนูจะปิดประมาณ5 โมงครึ่ง6 โมงแม่นะคะเนี่ยออกเซิร์ฟดีมากหนูถึงบอกว่าเบอร์เนี้ยมาขายดีขายดีพอๆกับดูดิ H&M ปอสขายดีพอๆกับญี่ปุ่นเลยแม่โคตรดีงานจีนนะคะพี่ตัวเนี้ยแต่ว่าแฟชั่นสวยและผ้าใหม่สะอาดด้วยนะคะออกแฟชั่นมีแบรนด์ปนเผื่อใครรอจองล็อตหน้าพี่สาวพี่ชายจดรหัสเลยนะคะ Panda M12 ค่ะอันนี้เป็น Panda M12 นะโอ้โหสวย สวยอ่ะ ผ้ายืด ผ้าสเวตเตอร์ ผ้า cotton อ่ะ โอ้มีแบรนด์ด้วย H&M นะ เออ H&M H&M กีฬาเซิร์ฟแม่ดี รหัสเนี้ยดี เชื่อหนู ไม่รู้ขายาวหมดไปยัง M อะไรนะ M11 หรอ
M11
มันจะมีรหัสที่เป็น
หมดแล้วค่ะ
ขายาวก็จะเป็นรหัส M11 ค่ะพี่ แต่ว่าของหมดไปแล้วนะคะ ขาสั้นก็มาเหลือลูกสุดท้ายนี่แหละหมดแล้วแม่ขอบคุณนะคะ ขออนุญาต sample ประมาณนี้ ใครอยากดูคลิปเต็มไปทักหาน้องแอดมินได้เลย แม่ลดลดขอบคุณนะคะ มาไปต่อเสื้อยืด M08 กันแม
แอดบอยอย่าลืมแชร์บ่นเรานะคะ
เออ อุ๊ย run บนราวนิดนึง สวยเท่มาก M12 Panda อุ๊ย นี่คัดแบบเซิร์ฟเซิร์ฟให้เลยนะ feel แบบผ้าล่มเซิร์ฟเหมาะกับสงกรานต์นี้ M08 เดี๋ยวกำลัง run ต่อเลยค่ะพี่นะคะ M08 เดี๋ยวไปต่อให้นะคะ สวยลูกค้างานชายของแพนด้า นี่เดี๋ยวมีเปิดกางเกงยีนให้นะ ลูกค้า น้องพลอยบอกเลยว่ากางเกงยีนอะเบอร์ B ด้วยนะ สวยมาก ลูกค้าคือชอบแล้วเป็น B ในราคาแค่ เท่าไหร่ 2,000 กว่าบาทอะลูกค้า 2,200 นะคะ โคตรจึ้งลูกค้าไปขายตัวละ 80 ตัวละ100แล้วขายดีมาก รอกันมาหลายล็อต เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
ต่อไป M08 นะคะ
ต่อไปเสื้อยืดชายค่ะพี่ รวมบางยังไม่ไปนะ อุ้ยขาสั้นอีกตัวหนึ่งเอออะรวมบางยังไม่ไปนะแม่รวม